สาวอิ๋วลองมาแชร์ สวัสดีจ้า วันนี้มากับเนื้อทอดไม่ง้อแดดจ้า ก่อนอื่นเราก็ไปซื้อเนื้อก่อนนะ เอื้อย เอื้อย ขอซื้อเนื้อติดมันแหน่จ้ะ บอกเขาจั่งซี้เด้อจ้ะเพื่อนๆ เด้อ จากนั้นก็เอามาหั่นๆ จ้ะ หั่นเป็นชิ้นตามที่เราต้องการเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ นะ จากนั้นเครื่องปรุงก็มีกระเทียม น้ำปลา สาวอิ๋วใส่น้ำปลาเด้อ ชูรส รสดี น้ำตาลใส่นิดนึงนะคะ อย่าใส่เยอะ เวลาทอดจะได้ไม่ไหม้ค่ะ อย่าลืมใส่กระเทียมค่ะ กระเทียมบุบๆ แล้วก็ขยำขยำค่ะ จากนั้นตั้งเตาเลย ใส่น้ำมันลงไปจ้ะ ให้น้ำมันมันฮ้อนก่อนเด้อจ้ะเด้อ จั่งใส่เนื้อลงไปจ้ะ จวดจ้าดไปโลดจ้า สาวอิ๋วใส่ไฟแรงเด้อจ้ะ ขั้นตอนนี้คือต้องใส่ไฟแรงค่ะ อย่าสะเบาไฟเด้อจ้ะเพื่อนเด้อ สาวอิ๋วทอดไฟแรงไปเรื่อยๆ เลยค่ะเพื่อนๆ คลุกๆ คนๆ ไปค่ะ ทิ้งไว้ประมาณนาทีหนึ่ง 2 นาที แล้วก็มาคนๆ จ้ะเพื่อนๆ สาวอิ๋วลืมตั้งเวลาจ้ะเพื่อนๆ แต่จากประสบการณ์การทอดที่ผ่านมาแบบเชี่ยวชาญชำนาญการ เวลาที่ผ่านไปตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 5 นาทีโดยประมาณค่ะเพื่อนๆ สีสันของเนื้อเขาก็สิเปลี่ยนไปประมาณนี้จ้ะ เพราะว่าหยัง เฮาใส่ไฟแฮง เนื้อก็สิสุกง่ายจ้ะเพื่อนๆ อย่าไปใส่ไฟกลางเด้อ เบิ่งดูจ้ะ น้ำของเนื้อมันออกมา มันของเนื้อออกมา มันแบบว่าตาแซ่บอีหลีเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้ทอดต่อไปจ้ะ 2 นาที มาพลิกเทื่อนึง คลุกเทื่อนึง คนเทื่อนึงจ้ะเพื่อนๆ พุ้นน่ะ เบิ่งดูจ้ะ สีเนื้อมันแซ่บเพื่อนๆ สาวอิ๋วกระซิบบอกเลยว่าสูตรนี้มันเด็ดจ้ะ เวลาผ่านไปอีกประมาณ 3 นาทีจ้ะเพื่อนๆ ก็สิออกมาหน้าตาแบบนี้แหละจ้ะเพื่อนๆ สีสันน่ารับประทาน เบิ่งดูจ้ะ มันของเนื้อ บอกเลย บอกเลยว่าให้เอาเนื้อติดมันจ้ะเพื่อนๆ แซ่บแน่นอนสูตรนี้ ไปลองเฮ็ดโลดจ้ะ จวดจ้าดทอดไปอีกประมาณ 3 นาที โดยรวมนะเพื่อนๆ นะ จากที่สาวอิ๋วประมาณการดูแล้ว จนกว่าจะทอดเสร็จเหลืองกรอบอย่างที่สาวอิ๋วจะเอาขึ้นจากไฟตอนนี้นะ อยู่ที่ประมาณ 10 ถึง 13 นาทีโดยประมาณเด้อ ดูจากกระเทียมก็ได้เพื่อนๆ อย่าให้มันไหม้นะจ๊ะ เพราะว่าถ้ากระเทียมไหม้มันจะขมและจะบ่แซ่บเด้อเพื่อนๆ เด้อ กระเทียมกินบ่ได้เสียดายของ ผ่านไปประมาณ 13 นาทีก็สิได้แบบนี้จ้ะเพื่อนๆ โอ้ มันใช่เลยจ้ะเพื่อนๆ จ๋า ไปหาข้าวเหนียวมาจิ้มกันจ้า มันแซ่บเด้อสูตรนี้ ไผไม่เชื่อไปลองทำดูเด้อจ้ะเด้อ แต่บอกไว้ก่อนนะ เวลาไปซื้อเนื้อกระซิบบอกแม่ค้าเลยจ้ะ เอื้อยเอื้อย ขอเนื้อติดมันจ้ะ ก็สิได้แบบฉ่ำๆ แบบนี้ละ อยากแซ่บอยากนัวเหมือนสาวอิ๋วก็ไปจัดเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ จ๋า มื้อนี้ลืมตวงบ่ว่ากันเนาะเพื่อนๆ เนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าสาวอิ๋วสิจัดให้ใหม่เด้อจ้ะเด้อ